หมากองุ่นจ้า หมากองุ่นไม่มาใหม่ๆเลยจ้าพี่น้องโลละร้อยสามสิบบาท หมากองุ่นไล่เม็ด คิมสันเพิ่นเอิ้น สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะอยู่ตลาดคำปิงนะจ้า ตลาดนาเศร้าอยู่อำเภอคำปิงจังหวัดชัยภูมิคือเก่า คนกับอาญาคือเก่าละจ้าพี่น้องคนอย่างหลายหลาย คนหลายคักคือเก่าละจ้ามื้อนี้
บาทในกองบนโต๊ะทุกใบเลยจ้าแวะเลือกได้เลยจ้า
มันก็เป็นกล้วยทอด กล้วยทอดมันทอดจ้า
ใบละห้าสิบบาทในกองบนโต๊ะทุกใบเลยจ้าแวะเลือกได้เลยจ้า
บูเข้าไปเลยจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ ย่างได้บูบูคนหลายป้านี่ ตลาดนัดเช้าคำปิงนี่สิมี ทุกวันที่ยี่สิบของเดือนนะจ้ามีนัดเดือนนัดละหนึ่งครั้ง นัดละหนึ่งครั้งจ้าพี่น้อง ของกะมีขายหลายอย่างหลายแนวคือเก่านั่นล่ะจ้า ยังไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง อันนี้ซอยนี่สิเป็นซอยเอ็น กับข้าวปนพวกเสื้อผ้าเด้อจ้ามาลากจากใจอยู่น้ำกันเลย เป็นตลาดติดไอ้หนทางนะจ้าพี่น้อง เป็นตลาดติดหนทางสองฝั่งขางยางคือเก่า อันนี้ก็เป็นกุ้งถาดละร้อยจ้ะเดียวจ้า อันนี้เป็นข้าวเมา ข้าวเมาไม่ไม่เลยจ้าพี่น้องคนหุ่มเต็มเลย ข้าวเมา
ไหนจ้าเจ็ดสิบค่ะ
พริกก็มีคือเก่านั่นล่ะจ้าพริกเป็นตลาดร่วมนะจ้าพี่น้องมีทุกอย่างอยู่ในซอยเดียวเด้อ มีของอยากของกินเสียผ้าหน้าแพร่ปนกันไปจ้า เป็นตลาดแตกคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ อยู่ฝั่งพุ่นก็มี อยู่ฝั่งทางหนทางก็มีจ้าพี่น้องมีสองฝั่งทาง แต่ว่าคนก็ย่างดีดีจ้า ย่างนำกันไปเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง คนไหนไปสู่ซอกไปสู่ซอยจ้าเพราะว่ามันเป็นตลาดแตก คนบ่ได้อยู่ซอยเดียวจ้าพี่น้องคนยางยางถูกซอยเลย มีถูกซอย ซอยเสื้อผ้าหน้าแพรก็สิเป็นอีกอยู่ด้านใน
พี่หวยพี่หวย
จีซอน จีซอนถุงจะบาทนี่แม่ จี
จ้ะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ร้อยเดียวจ้า
อันนี้ห้าสิบบาทนะจ้าพี่น้องจีซอน
อ่าโดนน่ะห้าสิบบาท
จีซอนหนึ่งมาแล้วใหม่ๆเลยจ้าถุงละห้าสิบบาท เอาไปขัวไปทอดก็ได้จ้าพี่น้อง ซอยทางนี้กับคนหลายจ้าแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรจ้าพี่น้อง คนหลายคือกันจ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะด้วยจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า